ลงเบิ่งเลยปาน นี่ หม่องแซ่บ เสือ สดๆเลย
ครับ โอ้ยงามคักพี่น้องคุณนะ เบิ่งแน่เนื้อนะครับ งามคัก
สวัสดีครับพี่น้องมาอยู่กับผมซ่องชายหล่า Channel พี่น้องวันนี้
สวัสดีครับ
มาอยู่กับอ้ายเพิ่นกำลังแบ่งเนื้องัวพี่น้องเป็นพูดพูดละพันบาท เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะเนาะก็จะย่ามบุญย่ามงานก็จะ เฮ็ดงัวแบ่งกันพี่น้อง พูดละพันภาษาไทยก็จะประมาณกองละกองละครับ อืมพูดได้หลายเด้อ
เป็นเนื้องัวบ้านครับพี่น้อง
แม่น
เนื้องัวบ้าน
งัวขี้เฮาเนี่ยเนาะครับได้
เป็นงัวกลางครับเป็นงัวกลางเฮ็ด
กลางงัว
อ่าใส่เข่าตามประเภทนี้เฮานี่แหละครับ
อืม เข้าไปใกล้ๆข้างในจะมีอย่างเนี้ย ถุงหนึ่งถุงละพันก็ คุ้มก็ซื้อเป็นโลมันว่าครับผมว่าคุ้มกว่าเนาะ
กิโลนะครับอ่า
สดไม่ได้รส
อ่าสดครับ ครับเนื้อ
นี่ ปลาตัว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 งามขนาดปะนะ
งามครับ
สดมันเป็นเส้นเลย เนี่ยความสด
อ่า นะครับตับกันยังไงผู้ใดกัน
ยอดได้ จุแซ่บเนาะ ปาดเนื้องามดีเลยพอดีผม ผมก็เอาน้ำเพลินนั่น พูดหนึ่งครับไปแบ่งกับแม่อยู่บ้านคนละคนละหาร้อยก็เลยได้โอกาสมาถ่ายนำพี่น้อง โอ้ โดนจะได้มาถ่ายอ่ะเพิ่นมาเฮ็ดแบ่งพูดนะสิ เพราะว่า ยามบุญยามงานยามมีประเพณีอหย่างเขาเจ้าคอยเฮ็ด นี่ครับ เนื้อวัวเป็นพูด หลายคนอาจจะรู้จักอยู่ครับทางภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ก็จะว่าจะบ่รู้นะครับแบ่งเป็นพูดคือแบ่งเป็นกองกองละพันแบ่งกันครับนี่คือเนื้องัวทั้งตัว ลองเบิ่งเลยปาน นี่ หม่องแซ่บ เสือ สดๆเลย อืม
ก้อนเขียวนี่แล้ว ปวดปวดเลยนะ
สดแห้ง สดอีหลี อืม
นี่เขาก็ดี
อืม มา หมองมันมัน
เราผู้ใดตั้งหัวก็บ่กิน
สุดยอดครับพ่อใหญ่
มันกินพวกนี้นี่นะ
ต้องละถุงไว้
นั่น ครับ ฝากติดตาม ช่องบ่าวณัฐพลค้นหาทับสวนนะเด้อครับ นี่แหละครับอ่า
หาทำสวนโอเคเดี๋ยวผมขึ้นให้ครับ
อยู่นำกันกับน้องกับนงเพิ่นนี่แหละครับพ่อได้ ติดตามกัน ดันช่องดันคลิป เพื่อสั่งผลงานเนาะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อ พี่น้อง เมื่อนี้มาปั่นเนื้องัว เนื้องัวงามครับพี่น้อง ครับ โอ้ยงามคักพี่น้องคุณนะ เบิ่งแน่เนื้อนะครับ งามคัก โอเคครับ
ไปพอดกระดูกมันไว้
ได้กระดูกได้
ถ้าเราไปซื้ออยี่น้ำเขียงเนี่ยว่าได้เด้พันหนึ่งกระดูก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ฮอดนี่ดอก เนื้องามๆอ่า ถ้าเป็นซื้ออยู่น้ำเขียงเนี่ยจะพ่อค้าก็จะทอดเป็น ชิ้นส่วนเนาะ
แม่น
อ่าทอดเป็นชิ้นชิ้นส่วนขายอ่าว่าเออเนื้อตัวใดมันงามเนื้อตัวใดอันนี้ก็แยกเป็นชิ้นส่วน แต่ว่าอันนี้เฮ็ดเป็นพูดถ้าเฮ็ดเป็นพูดเนี่ยจะจะได้เนื้องามกว่ากัน
ครับ
นะครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ็ดเฮ็ดสิบเก้าพูด
สิบเก้าพูด
อ่าเฮ็ดสิบเก้าพูด เนื้องามๆกระทาไปเบิ้ง
ยามจุอยู่บ้านอีกเดือน
ถ่ายเบิ้ง อ่าบาต้าเนาะอ่าจุอยู่บ้านอีกเทื่อนึง อันนี้เพิ่นก็มาเยี่ยมยามอ้ายไส้ล่ะ
ไอ้ไอ้เห็นไอ้เห็ดคลิปเลี้ยวอยู่แน่เนาะ
อ่าเฮ็ดคลิปเดียวครับเฮ็ดคลิปเดียว
ซ่องอย่างไอ้
ช่องณัฐพลค้นหาถ้ำสวน
นัทพลคนหาทำสวนเดี๋ยวผมทิมไว้ให้เนาะครับ
อ่า เออ
มา นี่ โอ้งามแพง ทำไมพี่ปัด โอ้คุณอ่ะ เป็นริ้วเป็นริ้วงามดีขนาด อันนี้เนื้อสันใน
แม่แล้วเยี่ยมหลาย
ส่วนแสบเลยเนี่ย ว้าไปจุแมลงนี่แซ่บๆเลยครับ โอเค
แซ่บอ่ะแม่นตรงนี้